สวัสดีครับ เคยมีความรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ คือพยายามทำอะไรสักอย่างแบบสุดๆ แล้วนะ แต่มันก็ยังไม่สำเร็จสักที วันนี้เนี่ยเราจะมาลองหาคำตอบกัน จากเรื่องเล่าที่ชื่อว่า สังวรมหาราชชาดกครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปัญญาของกษัตริย์องค์ที่100ที่บอกเลยว่าอาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อความพยายามไปเลยก็ได้ครับ นี่แหละครับคำถามสำคัญเลย เมื่อความเพียรหมดลงควรทำยังไง คือผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอนะครับ ไอ้ความรู้สึกที่เราทุ่มเทไปหมดหน้าตักแล้ว แต่ผลลัพธ์มันไม่เป็นอย่างที่หวัง แล้วความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังมันก็เริ่มเข้ามา แล้วทีนี้จะเอายังไงต่อล่ะ ซึ่งนิทานชาดกเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเขามีคำตอบที่น่าสนใจมาก ๆ รออยู่เลยครับ เอาละครับ เรื่องราวของเราเนี่ยมันไม่ได้เปิดฉากในอาณาจักรโบราณที่ไหนนะครับ แต่กลับเริ่มต้นขึ้นในสมัยพุทธกาลกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ที่กำลังเจอกับวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิตเลย วิกฤตเกี่ยวกับศรัทธาและความเพียรของตัวท่านเอง ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ภิกษุรูปนี้เนี่ยท่านอุทิศตัวแบบสุดๆเลยนะ คือบวชที่กรุงสาวัตถี ศึกษาพระธรรมอย่างขยันขันแข็ง แล้วก็ถึงขนาดปลีกวิเวกไปนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรในป่าลึกคนเดียวเลย แต่ไม่ว่าจะพยายามหนักแค่ไหน ก็เหมือนว่าประตูสู่การบรรลุธรรมเนี่ยมันยังคงปิดตายสำหรับท่าน จนในที่สุดไอ้ความมุ่งมั่นที่เคยมีเต็มเปี่ยม มันก็ค่อยๆ ถูกกัดกร่อน จนกลายเป็นความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังไปหมดเลยครับ ความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจของท่านตอนนั้นนะครับ มันสะท้อนความสิ้นหวังออกมาได้ชัดเจนมาก ท่านคิดกับตัวเองว่า เรานี่มันคงเป็นคนประเภทที่ไม่มีวาสนาเอาซะเลยสินะ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วจะทนอยู่ป่าไปทำไมกัน คิดได้อย่างนั้น ท่านก็เลยตัดสินใจทิ้งความพยายามทั้งหมด แล้วก็เดินทางกลับไปที่วัดพระเชตวันครับ พอท่านกลับไปถึงวัด แน่นอนว่าพระอาจารย์อุปัชฌาย์ของท่านเห็นสภาพ แล้วก็รู้ทันทีเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ด้วยความเมตตานะครับ ท่านก็เลยพากันนำภิกษุรูปนี้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า โดยหวังว่าพระองค์จะทรงช่วยชี้ทางสว่างให้กับลูกศิษย์ที่กำลังหลงทางคนนี้ได้ แล้วก็ณจุดนี้เองครับ ที่พระพุทธองค์ได้ทรงนำเรื่องราวจากอดีตชาติ หรือที่เราเรียกกันว่าชาดกเนี่ยแหละค่ะ ขึ้นมาเล่าให้ฟัง เพื่อที่จะมอบบทเรียนที่ล้ำค่ามากๆ เกี่ยวกับความเพียรให้กับภิกษุรูปนั้น โดยเรื่องราวเนี่ยมันย้อนกลับไปไกลถึงอาณาจักรพาราณสีที่กำลังรุ่งเรืองเลย ที่อาณาจักรพาราณสีเนี่ยนะครับ มีพระราชาอยู่พระองค์หนึ่ง ซึ่งทรงมีพระโอรส โอ้โห มากถึง 100 พระองค์เลยครับ แล้วก็นั่นแหละครับ พอมีเยอะขนาดนี้ ปัญหาที่ตามมาแน่ ๆ เลยก็คือ เรื่องการสืบทอดราชบัลลังก์มันซับซ้อนแน่ ๆ แล้วปมขัดแย้งมันก็เริ่มก่อตัวขึ้นตรงนี้แหละครับ คือถ้าว่ากันตามธรรมเนียมประเพณีแล้วเนี่ย พระโอรสองค์โตสุดก็ควรจะได้สืบทอดบัลลังก์ใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริง คนที่ทุกคนรัก คนที่ครองใจทั้งประชาชน แล้วก็เหล่าเสนาอามาตย์ได้แบบหมดใจเลยเนี่ย กลับกลายเป็นพระโอรสองค์สุดท้องที่มีชื่อว่าสังวรครับ ด้วยความที่พระราชาทรงมองการไกลนะครับ ก่อนที่พระองค์จะสวรรคต ท่านก็ได้มีรับสั่งครั้งสุดท้ายเอาไว้ บอกว่าให้มอบราชสมบัติให้กับโอรสองค์ที่สามารถครองใจประชาชนได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าคนนั้นก็คือเจ้าชายสังวรนั่นเอง แต่ก็นั่นแหละครับ การตัดสินใจครั้งนี้ มันกลับกลายเป็นเหมือนการจุดชนวนความขัดแย้งครั้งใหญ่ขึ้นมา เพราะทันทีที่พระเจ้าสังวรขึ้นครองราชย์ก็ต้องมาอยู่ท่ามกลางความอิจฉาริษยาของบรรดาพี่ชายอีก 99 พระองค์เลยครับ ในใจของพี่ชายทั้ง 99 องค์ตอนนั้นก็คงจะคิดประมาณว่า เฮ้ย เจ้าสังวรมันเป็นน้องคนสุดท้องแท้ๆ ทำไมกลับได้ครองเมืองไปซะงั้น คือพวกเขารู้สึกเหมือนกับว่า สิทธิ์ที่ควรจะเป็นของตัวเองตามลำดับอาวุโสเนี่ย มันถูกขโมยไป แล้วก็มองว่าเรื่องนี้มันไม่ถูกต้องอย่างแรงเลย แล้วความไม่พอใจเนี่ย มันก็ค่อยๆ รุนแรงขึ้น รุนแรงขึ้น จนสุดท้ายก็กลายเป็นคำขู่ครับ เหล่าพี่ชายทั้งหมดก็เลยตัดสินใจร่วมมือกัน ว่าจะใช้กำลังนี่แหละทวงบัลลังก์คืน พร้อมกับยื่นคำขาดไปถึงพระเจ้าสังวรเลยว่า จะยอมสละบัลลังก์ดีๆ หรือจะให้เกิดสงคราม พอต้องมาเจอกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดสงครามระหว่างพี่น้องแบบนี้ สิ่งที่พระเจ้าสังวรทำกลับไม่ใช่การเตรียมกองทัพไปรบนะครับ แต่พระองค์เลือกที่จะไปปรึกษากับอำมาตย์บัณฑิต ซึ่งก็คือที่ปรึกษาคนที่ฉลาดที่สุดของพระองค์ ตอนนั้นพระองค์ก็คงลำบากใจน่าดูเลยครับ เพราะในใจลึกๆแล้วเนี่ย เราไม่อยากให้เกิดสงครามเลย ไม่อยากให้พี่น้องต้องมาฆ่ากัน แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่บ้านเมืองหนึ่งจะมีกษัตริย์พร้อมกันทีเดียวตั้ง100 องค์ แล้วจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ แล้วอมาตย์บัณฑิตก็ให้คำแนะนำที่แบบ โห เรียบง่าย แต่ฉลาดสุดๆไปเลยครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ฝ่าบาทจริงอยู่ที่อาณาจักรหนึ่งจะมีกษัตริย์100 องค์ไม่ได้ แต่ว่าทรัพย์สมบัติในท้องพระคลังน่ะ มันแบ่งกันได้นะครับ โอ้โห นี่คือการเปลี่ยนมุมมองของปัญหาไปเลยนะ จากการที่ต้องสู้รบแย่งชิงอำนาจ ไปสู่การแบ่งปันทรัพย์สิน เพื่อรักษาสันติภาพเอาไว้ พระเจ้าสังวรได้ฟังก็ทรงเห็นด้วยทันทีเลยครับ แล้วก็จัดการแบ่งทรัพย์สมบัติในท้องพระคลังออกมาเป็น 99 ส่วนเท่าๆกัน ส่งไปให้กับพี่ชายทุกคน พร้อมกับสารที่สื่อถึงความปรารถนาดี สารแห่งสันติภาพครับ ทีนี้พอของไปถึงนะครับ พระเชษฐาองค์โตสุดที่ชื่อว่าอุโบสถ พอได้อ่านสารแล้วก็เห็นทรัพย์สินที่น้องส่งมาให้ ท่านก็ตระหนักได้ในทันทีเลยครับว่า เฮ้ย สังวร น้องเราคนนี้ไม่ได้คิดจะตั้งตัวเป็นศัตรูกับพวกเราเลยนี่นา พอคิดได้แบบนี้ ไอ้ความคิดที่จะทำสงครามก็หายไปหมดเลยครับ เอาละครับ พอพระพุทธองค์เล่ามาถึงตรงนี้ นิทานก็จบลง แต่นี่แหละครับคือช่วงเวลาสำคัญ เพราะพระองค์กำลังจะเฉลยกำลังจะเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดในอดีต เข้ากับปัจจุบันของภิกษุผู้ท้อแท้ที่กำลังนั่งฟังอยู่ตรงหน้าพระองค์นั่นเอง พระพุทธองค์ทรงอธิบายต่อไปครับว่า ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่แค่นิทานปรัมปรานะ แต่ว่ามันคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในอดีตชาติของตัวภิกษุรูปนั้นเอง เป็นเรื่องของท่านโดยตรงเลย และนี่คือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยครับ คือการเปิดเผยตัวละครทั้งหมด พระเจ้าสังวร กษัตริย์ผู้เปี่ยมด้วยปัญญาและความอดทน ก็คือใครรู้ไหมครับ ก็คือภิกษุผู้ท้อแท้รูปนี้นี่เอง ส่วนอำมาตย์บัณฑิตที่ให้คำแนะนำอันชาญฉลาด ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาตินี้ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น พระเชษฐาอุโบสถ พี่ชายคนโต ก็ได้กลับชาติมาเกิดเป็นพระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธองค์ครับ วินาทีที่ภิกษุรูปนั้นได้ฟังความจริงทั้งหมดนะครับ พอท่านตระหนักได้ว่า เฮ้ย ในอดีตเนี่ย ตัวท่านเองเคยเป็นผู้ที่มีทั้งปัญญาและความอดทนที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ เท่านั้นแหละครับ ความท้อแท้สิ้นหวังทั้งหมดที่มี มันหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยกำลังใจกลับมาเต็มร้อยอีกครั้ง แล้วก็ด้วยกำลังใจที่กลับมานี่เอง ท่านก็สามารถบรรลุธรรมขั้นแรกได้ในที่สุดครับ และพระพุทธองค์ก็ทรงให้โอวาทปิดท้าย ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ พระองค์ตรัสเตือนสติภิกษุรูปนั้นว่า ขนาดครั้งก่อนนู้น เธอยังสามารถอดทนต่อคำแนะนำและใช้ปัญญาแก้ไขสถานการณ์ได้ แล้วทำไมมาบัดนี้ ถึงจะละทิ้งความเพียรไปซะล่ะ ทีนี้รูปแบบการเล่าเรื่องแบบที่เราเพิ่งได้ฟังกันไปเนี่ยนะครับ เขามีชื่อเรียกเฉพาะว่านิทานชาดกครับ ซึ่งมันเป็นหนึ่งในวิธีการสอนที่ทรงพลังมาก ๆ ของพระพุทธเจ้าเลยนะ คือการนำเอาเรื่องราวในอดีตชาติมาเล่าเป็นเหมือนอุทาหรณ์เพื่อสอนหลักธรรมที่ลึกซึ้งให้ผู้ฟังเข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ สุดท้ายนี้ เรื่องราวของพระเจ้าสังวรก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ระหว่างอำนาจที่อาจจะต้องแลกมาด้วยการต่อสู้แย่งชิง กับปัญญาที่สามารถรักษาสันติภาพเอาไว้ได้ ท้ายที่สุดแล้ว อะไรกันแน่คือมรดกที่แท้จริงและยั่งยืนกว่ากันครับ